Garmin Edge 520 นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ GAS นะครับ ก็ตรงนี้ อาการก็คือปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่เท่านั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็กลับมานี่นะฮะกลับมาปกตินะครับ ใช้งานนะครับ ก็ กดได้ตามปกตินะครับ ผมเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ Enter เข้าโหมด เมนูนะครับนี่นะฮะฝึกนะครับ ก็ตรงนี้ไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ กด Start นะครับ เริ่มกิจกรรมกด Lap นะครับ Stop นะครับ ได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ไว้ใจแล้วก็ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์เปิดยกชุดหน้าจอย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ก็ขอบคุณมากครับ